สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านกันยามบ่ายแบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็วันนี้ Pingpong ขออนุญาตและกันอยู่ด้วยในช่วงเสวนาก็จะได้พูดคุยกันแล้วระหว่างนี้นั้นย้ำเหมือนเดิมนะคะว่าถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสงสัยสะดวกถามเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี section สุดท้ายให้ยกมือถามหรือว่าอยากจะส่งเป็นโน้ตเป็นกระดาษมาให้ทีมงานให้ Pingpong เป็นตัวแทนถามให้ได้เช่นเดียวกันนะคะก็จริงๆคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านมากเรามีตัวแทนค่ะจากสองส่วนด้วยกันส่วนส่วนแรกเนี่ยเป็นตัวแทนจากผู้เชี่ยวชาญที่มีองค์ความรู้เยอะมากๆนะคะมีองค์ความรู้หลักวิชาการต่างๆมากมายที่คิดว่าเราน่าจะนำไปปรับใช้ได้ส่วนที่สองค่ะเป็นประธานกลุ่มนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับวิสาหกิจชุมชนกับเรื่องต่างๆที่เราจะมาเล่าแล้วก็พูดคุยกันวันนี้สองเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของมะไฟจีนกับเรื่องของย่านบางลำพูที่เป็นตัวอย่าง case study ที่จะมาพูดคุยกันก็ลองดูนะคะหรือว่าระหว่างนี้ที่ฟังไปใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามกันได้แล้วก็ตอนนี้วิทยากรของเรานะคะก็พร้อมแล้วค่ะ ท่านแรกนะคะขออนุญาตเรียนเชิญเลยค่ะดร.ชวริต ภาคเพียรถกลผลค่ะที่ปรึกษาหน่วยงานภาครัฐด้านการตลาดขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ ธุรกิจตรงนี้ยังไงธุรกิจที่เป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนาะโมเดลนี้เนี่ยจะต้องเป็นโมเดลไหนบ้างที่เอกชนมองว่าจะไปต่อได้ไกลเนาะหรือว่าจะสร้างความยั่งยืนได้แค่ไหนก็อยากให้อาจารย์พีเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งค่ะ
อ่ะได้ก่อนเล่า ปรบมือสามที่ เอา โอ้แล้วไม่เข้ามาเลยเอาใหม่ปรบมือสองที่ โอเคตื่นแล้วล่ะลุย
มีเลยนะคะมีเลยเมื่อกี้
นะ เมื่อกี้ได้ความรู้จัดเต็มเลยนะมาต่อเลยคำที่
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้แต่ว่าเฮ้ยพอเรามานั่งฟังพี่แจ้พูดนะคะแล้วมันถูกคลี่ออกมา เราได้เห็นว่าอ๋อเขามี story อะไรเขามีเรื่องราวอะไรเราลองเปรียบเทียบดูก็ได้ค่ะว่าชุมชนเนี่ยลองกางหน้ากระดาษของชุมชนเราดูว่าถ้าคลี่ออกมาแล้วเรื่องราว story ของเรามีอะไรมันอาจจะน่าสนใจมากเหมือนอย่างเรื่องต่อไปที่เราจะคุยกันนั่นก็คือเรื่องของมะไฟจีนนี่เป็นไงคะเข้าสวยไหมคะเข้าสวยมากทีนี้เนี่ยเรื่องของมะไฟจีนเนี่ย Pingpong มีโอกาสได้กลับไปดูคลิป ของทางพี่ยอดใช่ไหมคะของพี่ยอดในปีหกหกค่ะทางเบโดเราทำคลิปให้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเกือบจะได้แหล่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ แล้วเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เราปลูกมะไฟจีนได้ที่เดียวในประเทศไทยที่น่านปองไปน่านบ่อยเพราะว่ามีโอกาสได้ไปถ่ายเรือยาวกับไทย พี บี เอส นะคะแล้วก็ ไม่เคยยังแต่ว่ายังไม่เคยได้ชิมมะไฟของน่านเลยถามความพิเศษก่อนเลยแล้วกันค่ะว่ามะไฟจีนของที่น่านพิเศษยังไง
มะไฟจีนที่น่านพิเศษ
มีหลายจังหวัดน่าไปเที่ยวมากๆเดี๋ยวมองกล้องค่ะท่านถัดมา อาจารย์พีคะขอเรียนเชิญค่ะเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์พีค่ะใครอยากพูดคุยกับอาจารย์พีหลังไมค์เรียนเชิญได้เลยนะคะอาจารย์สะดวกใช่ไหมคะโอเค